สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel จ้ามื้อนี้จอยมีแนวทางฮานอยมัดรวม4นอยของวันที่ 11 เดือน 8 2564 มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมอีกตามเคยเนาะจ้าแต่ก่อนสิไปรับชมมัดรวม4นอยของวันที่ 11เฮากามาเบิ่งผลสรุปนอยมัดรวม4นอยของวันที่ 10 กันก่อนเนาะจ้ะเนาะว่าน้องจอยให้เข้าตัวใดให้หลุดตัวใดจ้ะ ผลสรุปนอยเฉพาะกิจเนาะจ้ะเนาะออก972 972นี่น้องจอยบ่มีเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้านี่น้องจอยหลุดไปเนาะจ้ะเนาะ78 2ตัวล่าง78เนาะจ้ะเนาะ เฉพาะกิจ78น้องจอยเข่า87ตัวกลับจ้าพี่น้องจ้าน้อย เฉพาะกิจเนาะจ้ะเนาะ น้องจอยเข่าตัวกลับจ้ะพี่น้องจ้าทุกอย่างต้องไปกลับเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าน้องจอยเขียนไว้ให้แล้วเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มาเข่าเด่น8จ้า วิ่งรูด8พิเศษ059 059อันนี้น้องจอยกับโบมี่เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าน้องจอยก็ถือว่ารูดไปเนาะจ้ะเนาะ75 75นี่กับโบมี่เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้านี่ก็รูดไปเนาะจ้ะเนาะ ปกติ771 771นี่ก็บ่มีจ้ะพี่น้องจ้านี่ก็ถือว่าหลุดไปจ้ะ69 69 69นี่น้องจอยเข้าตัวเด่นนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าน้องจอยเข้าตัวเด่น6ส่วนตัวเจาะน้องจอยเจาะไป60 61 63 68พี่น้องจ้า69น้อยปกติออก69น้องจอย เจาะบ่ขึ้นเนาะจ้ะเนาะน้องจอยเจาะไป68จ้ะพี่น้องจ้านี่ก็ถือว่าหลุดไปเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าน้องจอยมาเข้า ตัวเด่นเด่น6วิ่งรูด6จ้าพี่น้องจ้าสายวิ่งสายรูดนี่ถ้าเอาไปวิ่งไปรูดนี่ก็ถือว่าสิได้เต็มๆนะจ้ะเนาะแต่ว่าน้องจอยเจาะบ่ถึงจ้ะพี่น้องจ้า ตัวเจาะน้องจอยนี่หลุดไปเนาะจ้ะเนาะ น้อย VIP ก็959อันนี้ก็ถือว่าบ่มีเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าหลุดไปจ้ะ26 26กับบ่มีเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้านี่ก็หลุดไปเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเรามาสรุปกันเนาะจ้ะเนาะน้องจอยเข้า เด่นเด่น8เด่น6วิ่งรูด6เนาะจ้ะเนาะแล้วก็8จ้าพี่น้องจ้า ส่วน ตัวเจาะน้องจอยเจาะเข้าน้อยเฉพาะกิจเนาะจ้ะเนาะน้องจอยเจาะเข้าน้อยเฉพาะกิจ2ตัวล่าง78น้องจอยเข้าตัวกลับ87เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า ทุกอย่างต้องไปกลับเนาะจ้ะเนาะน้องจอยเข่าน้อยเฉพาะกิจอย่างเดียวเนาะจ้ะเนาะ78น้องจอยให้87จ้ะพี่น้องจ้ะทุกอย่างต้องไปกลับเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มาเข่าเด่น8เด่น6วิ่งรูด6 8สายรูดสายวิ่งนี่ก็อาจจะได้เต็มๆเนาะจ้ะเนาะ6 9จ้ะเพราะว่าน้องจอยเจาะบ่เข่าเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายเดี๋ยวเรามาต่อกันวันที่11เดือน8 2564ฮานอยมัดรวมชีน้อยแต่ก่อนสิไปรับชมกันมาฟังคำเตือนกันจักหน่อยเนาะจ้ะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองดูแลและให้คำแนะนำแนวทางก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าปรับปรุงกันไปจ้ะรับชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นกันจ้ะ ตัวเด่นก็สิมีเด่น0เด่น5เด่น3เด่น3ตัวเนาะจ้ะเนาะ0 5 3จ้า ฟัน3วิ่งรูด5 0สายวิ่งสายลูดไปวิ่งไปลูดได้นะจ๊ะเนาะ มาเบิ่งตัวเจาะกันจ้ะ เจาะหลักศูนย์กับสิมี0 2 0 4 0 7 0 8 51 53 56 57 3 0 3 2 3 6 3 9จ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันจ้า ตัวเน้นเด่น0ก็สิมี08เด่น5ก็มี53เด่น3ก็32จ้านี่คือตัวเน้นที่น้องจอยชอบแล้วจ้ะเนาะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ไปกลับเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวน้องจอยเขียนไว้ให้จ้ะ ไปกลับทุกครั้งเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า มักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้ บันทึกไว้ได้เนาะจ้ะเนาะเพื่อไปเป็นแนวทางจ้าถ้าเกิดว่าบ่มักก็ถือว่าเลื่อนผ่านเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดว่าบ่มักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถเบิ่งตัวอื่นได้จ้ะพี่น้องจ๋าแนวทางก็สิมีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องปกติเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปจ้ะรับชมเพื่อความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะน้องจอยก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีเนาะจ้ะเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องจอยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำคลิปวิดีโอใหม่ๆขึ้นมาสำหรับคลิปนี้น้องจอยขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า